ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมครับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวย ครับผมมื้อนี้ก็ได้เฮเฮกันทั้งวัดนะครับผมที่วัดป่าดงนาเพลินนะครับผมเข้าเมดนะครับผมเข้าเข้าทุกสำนักนะครับผมที่ว่าตามนะครับผมอันนี้ก็เป็นงวดแรกที่โชคได้เข้ามาตามแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับผมก็รอติดตามหรือรับชมไปพร้อมๆกันนะครับเด้อว่าเลขตัวนี้ไอ้ปูเพิ่นเอามาจังไดเนาะครับผมขอขอเอิ่นปูปูสี่ศูนย์นะครับผมปูนปูปูศูนย์เอียงนี่ครับโชคก็จำบ่ได้เลี้ยวนะครับผมก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้ออ่ะสิได้พาไปฟังนะครับผมว่าเป็นมาจังไดเนาะครับผมเลขเก้าห้าห้าเก้าเนาะครับผมแล้วก็เลขสามเจ็ดเจ็ดสามเนาะครับผมก็รอติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ตามโชคมาเลยครับ ปูกราบนมัสการคร
เออัสาธุสาธุ
บอ่า ครับผมอ่ะปู
ได้เนาะ
บอกให้ฟังเนี่ยว่า
โชคหมานน้ำเพิ่นบ่เนาะ
<laughs> เห็นว่าครับเห็นเลขเลขทางวัดเขา ผมก็ดีใจแหละครับผม
เออก็นั่นละก็หันว่าเขานะก็คือเฮ็ดมาหั่นล่ะเพิ่นว่าเฮ็ดเก้าสั้นก็เฮ็ดให้เพิ่นแล้วแล้ว
แม่นอยู่ครับ ครับ
บัดนี้ก่อนเลขสิออกพระครูเพิ่นไปนอนฝันว่าได้ไปเล่นอยู่หั่น
ครับ
ว่าโอ้ยเก้าสั้นพ่อก็ได้แล้วเหลือแต่ห้าสั้นล่ะว่าซั่น
เออ
ก็เลยได้เว้าว่าเออเอาคันแม่นอยากได้อีหลีให้เลขเขางวดนี้ก่อน
ครับ
ก็สิรอฟังเลขคันเลขเขาสิไปหาไม้มาเฮ็ดให้อีก
ครับ
ก็เลยได้ไปหาไม้มาเขาความเพิ่นล่ะ
<laughs> ครับ ก็เลยได้มาเฮ็ดให้นะครับผม
พวกครู่เพิ่นไปนั่งเล่นอยู่หน้าโบสถ์อยากได้เห็นมาใส่พระประธานกับเป็นปู่ฤาษีเพิ่นฝัน
ฝันฝัน ฝันว่าไปนั่งอยู่หน้าโบสถ์มือยกหลัง
อ๋อครับผม
ซ้ำเพิ่นมาย่ำล่ะซ้ำเพิ่นมาย่ำ
ขึ้นมือยกแล้ว ขึ้นวันศีลฝันขึ้นวันศีลแปด
เออสิบแปดซ้ำซ้ำเพิ่นมาย่ำล่ะว่าเก้าสั้นได้แล้วเหลืออยู่ห้าสั้นเพิ่นมาซ้ำเพิ่นมาย่ำเลข
อ๋อ ห้าสั้นเออ ครับผมแม่นเก้าห้าเนาะครับผม
เลี้ยวเบิ่ง เออแต่ว่าภูมิเพิ่นให้แต่ก่อนๆผุนเพิ่นก็ให้ห้าเก้าสามกับหกสาม
ครับผม
บัดนี้เลยรับเพิ่นแล้วเพิ่นว่าสิให้อยู่เก้างวด
อ๋อเก้างวดนี่ก็
เอองวดแรกนี่ก็นี่ล่ะเป็นงวดแรก
เก้าห้าเต็มเต็มครับผมเนาะ
ทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะกับแมวแมว
เก้าครับผมเก้าห้านี่ ครับเมียวกับเขา
ก็ค้ำคูณอยู่ดอก
<laughs> เมียวกับคำคูณอยู่ดอก
แมวก็ค้ำคูณจากซอยวัดซอยว่าพญาคางคกก็บ่ใส่ย่อยได้เขาเฮือน
ครับ เขา เขาเขาหมดครับผมมื้อนี้
นี่พญาข้างคกบริซื้อหลายได้อไปกลับได้เลยนั่นน่ะ
นั่นล่ะจังว่าพระครูว่าสิตัดตัวใดออกว่าบ่ตัดดอกคันตัดก็ตัดแต่เลขธูปหั่นล่ะเลขธูปมันห้า ศูนย์แปดนั่น
ครับผม
ก็เลยเพิ่นก็ทายไปอยู่แต่ว่าติดเลขธูปเฮาก็ อธิษฐานอยู่นี่ละ
ครับ
มื้อวันศีลก่อนสิยกกันนี่ละก่อนสิยก
เออ
เศรษฐกษัตริย์ให้เพิ่นนี่
ครับผม
อัน
อันนี้ก็เฮ็ดไปแล้วเก้า เก้า
เก้าเพิ่นได้แล้ว
เก้าฉัตรเนาะ ก็เหลือแต่ห้า
เหลือหาว่าซั่น
อ่า ถ้า ถ้า เอฟ ซี คนใดอยากเป็นเจ้าภาพก็
เออ
ร่วมได้เนาะครับผม คนละห้าบาทสิบบาทก็ถือว่าร่วมทำบุญ
เออ ก็บ่ว่าหยังปู่เพิ่นกำลังเหลาไม้เหลาหยังไว้อีกแล้ว
กันเนาะครับ ครับ กำลังเหลาไม้เนาะครับผม อันนี้เฮ็ดห้า ห้าชั้นบ่ครับผม
หาสั้นสี่อัน
ห้าชั้นสี่อัน
ก็ก็เว้าอยู่ดิ
อ๋อ
ตามความฝันผม
อ๋อเฮ็ดตามความฝัน
เฮ็ดไปตามคำฝันนี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าปู่ก็เลยรอว่ารอก่อนพระครูถามอยู่ว่ารอก่อนให้เลขออกก่อน
ครับผม
คันแม่นเลขเขาผมสิเฮ็ดให้ก็เลยเลยว่า
อ๋อก็เลยได้ เข้า เข้าก็เลยได้เฮ็ดเลยบาดนี้
เออก็เตรียมไม้ไว้นั่นละ
ก็เลยได้เตรียมไม้ไว้
เว้ากันอยู่ซอย
ก็ให้ทาญาติโยมคือเก่านั่นล่ะ
นอนนอนตื่นขึ้นมานั่งเว้ากันอยู่นี่ล่ะ
ครับผม
เออมาเว้ากันนี่แต่ตีสี่แต่ก่อนพู้นละมื้อคืนก่อนมื้อคืนวานนี่ละเพิ่นฝันได้สองสามคืนแล้วก็มาโศกันอยู่
เออ ครับ เออ
ก็คิดอยู่ว่าเลขที่บ่มีหามาย้ำอีกบ่ก็ว่าอยู่หั่นบ่บ่ปากออกไปก็เลยบ่เขียนพวกครูเลยบ่เขียนลงใส่หั่นนะ
ครับ ครับผม
เก้าสั้นก็ได้แล้วล่ะเหลืออยู่หาสั้นว่าซั่น
ครับผม โอ้ ดีดีใจอยู่ครับผม
นั่นนี่ก็เลยก็เลยเว้ากับผู้ครูนั่นล่ะเดี๋ยว ให้รอเลขออกมื้อก่อนคันเพิ่นอยากได้อีหลีผมสิเฮ็ดนำได้คือเก่าล่ะแต่เก้าสั้นก็เฮ็ดแล้วแล้วเลยพากันเว้า
ครับผม <chuckles> เก้าชั้นก็แล้วแล้วนะครับผม
เอออันนี้ก็สิใส่อาศัยญาติโยมแม่ว่าแม่ตนมาเฮ็ดซอยกันคือเก่าล่ะซอยเบิ่งแยงดูแล
อ๋อครับผม
เพิ่นก็ว่าอยากให้เฮ็ดนำวัดนำวาล่ะเพิ่นที่เพิ่นให้มา
ครับ
ของภูมิของเฮาก็ได้
แม่นอยู่ดอกครับ มื้อนี้ก็
เออก็เฮ็ด
เข้าหลายเทิงภูมิเทิงแม่ตะเคียนเทิง
เออทั้งแม่ตะเคียนทั้ง
เลขแมวเทิงเลขคางคก โอ้ย
ทั้งทั้งปู่ทั้งย่าล่ะเพิ่นมาร่วมกันอยู่นี่เบิดแล้ว
เข้าหมดคักครับผมมื้อนี้ ครับผม <chuckles> เข้าคักมื้อนี้
ทั้งปู่ย่าอยู่ต้นตะเคียนก็เพิ่นก็มาช่วยตุ้มโฮมเข้ากันเบิดทั้ง แมวทั้งพญาคางคกล่ะ
ครับ <chuckles> ก็เข้าหมดนะครับผมมื้อนี้
ก็เอาส่ำนั้นละอันก็ ขอแนวทางเบิ่งงวดหน้าเพิ่นสิว่าจั่งใด
เจ้าภาพ
ครับผม
เช็ดซัด
<coughs> เพิ่นว่าเฮ็ดสัตว์ก็สิเตรียมเฮ็ดให้แล้วนี่เตรียมไม้ไว้แล้ว
ครับ
ก็สิอาศัยนำญาติโยมเพิ่นมาช่วยเฮ็ดช่วยทำคือเก่านั่นล่ะ
ครับผม
ยามว่างก็สิเฮ็ดไว้ท่าเพิ่นมีปัจจัยมาช่วยกันห้าบาทสิบบาทก็ยังดีซื้อกระดาษให้มันบ่พอ
ครับ อ๋อ ครับผม <chuckles>
อืมอันนี้ศรัทธา
เดี๋ยวโชคบ่บ่ถูกก็สิได้มาร่วมจักหน่อยอยู่ดอกแต่ว่าอาจจะอิหยังอาจจะดีขึ้นผมว่า
เออ แย่งเขาไปเห็นก่อนแย่งเขาไปเห็นก่อนหมู่อยู่ในต้นไม้ติ
<laughs> ครับผมเห็นเข้าไปเห็นเลยอะ เข้าไปขอกับแม่ตะเคียนก็ได้ออกมาเลย
เออเอาจังซั่นละก็ไปถามพ่อครูเบิ่งนี่ล่ะตามคำเพิ่นฝัน
ก็ ครับผม อ่า ครับผมก็
ว่าอยากได้ อีก
ครับ
หาสั้นว่าซั่นโอน หาสั้นหนึ่งดอกบัดนี้
ครับผม ก็
เก้าได้แล้วว่าซั่น
ครับ <chuckles>
อยากได้หาสั้นอีกสี่อัน
ครับ
อืมก็ส่ำนั้นล่ะก็ถือว่าเป็นตามความมุ่งมา่ปรารถนาของเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นว่าสิให้ก็เพิ่นก็ให้อีหลีนั่นล่ะ
ครับผม
แต่ว่ามันก็ ธรรมดานะมันก็ผิดแน่เนาะเพิ่นให้มาห้าเก้าสาม
แม่นครับ <chuckles>
มันก็ซ้ำว่าบ่ผิดเรื่องก็เฮาก็ซื้อกลับไปกลับมาคันผู้เพิ่นซื้อตรงๆแล้วมันก็ได้ก็ซ้ำนี่ก็ถือว่ามันแม่นแล้ว
ครับ แม่นครับผม <chuckles> ครับผม
ผู้ เพิ่นเฮ็ดก็อยู่กรุงเทพพู้นเนาะ
แม่นครับ เฮ็ดอยู่กรุงเทพ <chuckles>
ผู้เพิ่นเว้าก็อยู่วัดเฮา
ครับผมอันนี้ก็
เออกับสามหกนี่ก็อืมซ้ำถือก็ไปถือเทิงๆคือเก่าถือเลขแมว
แม่นครับเนาะก็ แต้มเดียวนะครับเนาะแต้มเดียว
เออเลขแมวก็สามเจ็ด
ครับ
ก็ไปถือแมว ถือว่าร่วมกันได้สามอย่างอยู่ดอกเทิงพระภูมิเฮาเทิงแมวเทิงพระยาเงินคกอุทัยเทวีเขาร่วมกันเบิด
ครับ <laughs> ครับผม
ถือไปชื่อจุดอยู่
ครับ
ก็นี่ละแนวทางที่เพิ่นให้แต่ว่าต่อไปก็เบิ่งเบิ่งเพิ่นสิวางได้อีกคันเพิ่นว่าสิให้เพิ่นก็สิ มาเข้าฝันกับพระครูนั่นละแต่ว่าปู่บ่ฝันหยังดอกก็ได้เว้ากันอยู่บ่ฝัน
ครับ
<laughs> มีแต่เฮ็ดแต่ทำตามอยู่หันบ่ฝันงวดนี้
อ่า ครับผมก็ได้รับโชคกันทั่วหน้าเนาะครับผมก็
เออเอา
เดี๋ยวสิได้ตามต่อเนาะครับผมก็ขอบคุณเนาะครับผมปู่
เออ
ก็ นะครับ
เออสาธุสาธุนี่ล่ะเฮ็ดไปตามภูมิเพิ่นว่าเฮาก็เฮ็ด
ครับผม ครับผมนี่ก็เป็นคำของปู่นะครับผมของปู่ที่ว่าจะ ได้เฮ็ดฉัตรอีกห้าชั้นเนาะครับผมให้เพราะว่า ไอ้ปู่เพิ่นได้เหลาไม้เหลาหยังเตรียมไว้หมดแล้วนะครับผมถ้า เอฟ ซี อยากร่วมทำนำกะคนละห้าบาทสิบบาทก็ถือว่าร่วมทำบุญต่อวัดดงนาเพื่อนเนาะครับผมก็ได้ซื้อกระดาษหรือซื้อกระดาษมาห่อเป็นฉัตรเนาะครับผมก็ เดี๋ยวโชคสิพาไปเบิ่งนะครับเด้อเก้าฉัตรเนาะครับผมเดี๋ยวโชคสิพาไปเบิ่งเดี๋ยว ไอ้นี่ก็สิได้ไปถ่ายคลิปเข้าไป ไอ้นั่นแม่ตะเคียนก่อนเนาะครับผมก็ ขอบคุณนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามหรือรับชมเนาะครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผมโชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ